โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเป็นปืนอโนวาเลกันนะครับ ก็เอามาลงด่านแล้วก็ในเรียนนะครับอยากรู้ว่า damage ปืนนี้มันแรงหรือเปล่านะในโหมด AI อะไรเงี้ย ผมยิงในโหมดธรรมดามาครับยังไม่รู้ยังไม่เคยเอามาลองในโหมด AI เลย นะครับแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรวะด่าน ของมันอะค่อนข้างแรงครับแต่ว่าด่านนี้ผมยังไม่รู้เลยว่ามันแรงหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้พร้อมๆกันครับ เดี๋ยวรอเพื่อนบั๊กอะไรให้เสร็จก่อน รอไปครับนี่ก็เรากดมา4คนนะครับ ค่อนข้างที่ผมน่าจะรู้จักชื่อคุณทุกคนเลยนะ เพราะว่าลงด้วยกันบ่อยครับด่านก็ในเรียนนะ คือด่านใหม่ผมไม่รู้จะลงไปทำไมอ่ะคือลงไปมันก็ได้แค่ของไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับได้ธนูอะไรเงี้ย มาเล่นครับแต่มันก็จะแรงเฉพาะในด่านมันไงแต่เราเล่นด่านนี้เราหาระเบิด JD ครับมันแรงทุกด่านเลยนะระเบิด JD น่ะนะครับ มัมมี่ก็แรงครับไม่แบบถือแล้วก็วิ่งเร็วเงี้ยค่อนข้างมีประโยชน์มากกว่าเนาะ โอเคเพื่อนบักเสร็จยังวะ ไปนะ ไม่มีเอฟแจกอะ ไปนะไปนะ เดี๋ยวมาลองยิงให้ดูครับ เอาจริงผม ตอนแรกอะไม่ถ้าคิดว่าปืนไหนแรงกว่ากันระหว่าง WRC อะ กับไอ้ปืนเนี้ยผมว่า WRC แรงกว่านะ แต่เดี๋ยวลองยิงให้ดูครับว่าอันไหนจะแรงกว่ากันครับมาลองดู โอ้เข้า183ครับ โอ้แล้วกระสุนหมดค่อนข้างเร็วครับ เวลาเช้าผมลองยิงบอสให้ดูแล้วกัน ชึบชึบ เพื่อนจะด่าเราไหมเนี่ย <laughs> จริงต้องเอาเป็น Worker ไอซอสมานะเนี่ย Worker ตัวเนี้ยแต่ว่าอยากทำคลิปรีวิวปืนตัวนี้ไง ขอเพื่อนแล้วกันครับ ช้านิดช้าหน่อยไม่เป็นไรนะครับ แล้วตัวเนี่ยผมไปเล่นหลังไมค์มาแล้วนะครับนี่บอกเลยแล้วกันนะครับว่า WR Source เนี่ยแรงกว่านะครับ พูดง่ายๆเลยเนาะเฉพาะด่านนี้นะครับ แต่ในด่านโลหลานี่ WR Source นี่ก็เบามากครับ ค่อนข้างเบาเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่ว่ามันก็แรงนะเนี่ยมันก็ไม่แลดูน่าเกลียดมากมายครับก็แรงอยู่นะ แต่กระสุนหมดเร็วมาก นี่คือสิ่งในใจที่ผมอยากจะบอกมากเลยกระสุนหมดโคตรเร็ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้นเกมเราให้เพื่อนช่วยเคลียร์เนาะ เราก็ยิงไปเลยแล้วกันครับ ไม่มีคนโยนเอบัคครับเพราะฉะนั้นค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ ผมสับเป็น flashpoint แล้วนะ drop ไปแล้วกันใครอยากได้ก็เอาไปเลย โอเคครับเก็บไปเล่นแล้วกัน อ๋อฆ่าตายดิโอเคมา น่าจะบักแล้วปะ ครับมาบักแล้วครับ ปึ้ม ค่อนข้าง ไหนลองโอ้โหเขา2,000เลยนะ แรงอยู่เนี่ย แต่ว่ามันยิงช้าไง ถ้าติดแบบยิงเร็วๆนิดนึงนะผมบอกเลยว่าโคตรโกง รอทีมงานแก้แล้วกันครับ ไอ้คลิกขวาเนาะ ไม่รู้ว่ามันบั๊กที่เกมหรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะเนี่ย อันนึงนะเนี่ยมันจะสตันมันจะดีเลย์ปืนนิดนึงครับเวลาเราคลิกขวา ชึบ แต่โดยรวมนะครับปืนนี้ก็ดีอยู่นะครับ เติมตั้ง 3,000 ไม่ดีได้ไงอะ รอขึ้นครับไป ฮึบ เดี๋ยวลองไปยิงไอ้มังกรตัวแดงอะถึงจะรู้ damage ว่ามันแรงหรือเปล่า มาครับมาครับไปขึ้นไปเร็ว ลองยิงบอสฉลามดูก็รู้ครับ ตอนถ้าอยากให้สังเกต damage เต็มๆเนี่ยต้องมังกรแดงไง แต่ถ้ายิงแบบคร่าวๆก็เนี่ยตัวพวกนี้แหละน่าจะโอเค ยิงตัวนี่ครับไอตัวนางเงือกนางเงือกนางเงือกเอาตัวนางเงือกครับมา หมดอะเสียดายตรงกระสุนหมดเร็วไปครับนี่คือผมไม่ค่อยโอเคตรงกระสุนหมดเร็วไง แค่นั้นเลย หลบแป๊บหลบแป๊บหลบแป๊บ เฮ้ยมันปล่อย อะไรมา น่าจะเรียกฉลามมาปะท่าเนี้ยจำท่าไม่ค่อยได้ละ จะเต็มเลยเพื่อน มา เข้า700กว่า ถ้าเป็น WR นี่เข้าพันต้นๆนะครับ 1,064 มั้ง ถ้าเป็น WR เนาะยิงทะลุเปล่าวะ เฮ้ยเหมือนจะไม่ทะลุนะเนี่ย ปึ๊บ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  ชึบ โอเค แต่ว่าโดยรวมก็เนี่ยมันก็ลดเร็วอยู่นะ เร็วแรงกว่าเอฟมั้ง น่าจะแรงกว่าเอฟป่ะ เบอร์นี้ แต่ว่ารวมๆก็ยังไม่ถึงขั้นแบบ WR ซอสนะครับยังไม่ถึงขั้นนู้น นี่ damage เข้าเดี๋ยวรอเพื่อนปาระเบิด2ลูกก่อน เดี๋ยวรอขึ้นครับ แต่ถ้าคลิกขวาแรงโอ้โห 5,000 เลยนะ คลิกขวานี่ 5,000 เลยนะครับ แรงนะทำเป็นเล่นคลิกขวาเนี่ย ถ้าไม่คลิกขวานี่ก็แดกขาดครับ นี่ 5,000 รอขึ้นเครื่องบินแล้วกันเครื่องบินอะไรอะฟองน้ำนี่ไงขึ้นมาแล้วครับ เฮ้ยเพื่อนตายปะเนี่ย ชิบหายละ โอเค700ครับปึ้ม หาตัวใส่มงกุฎครับตัวนี้ นี่ไงตัวนี้ ไม่รู้ว่าถ้าเราคลิกขวาค้างนานๆเนี่ยมันจะช่วยเพิ่ม damage ป่ะนะไม่น่าเพิ่มนะ ชิบหายแล้วเพื่อน bug ขึ้นแล้วครับ โอเคค่อนข้างแรงครับ สำหรับ snipe ก็เอาไว้ last boss แล้วกันเนาะ เวลาเราจะฆ่าบอสอะไรเงี้ยเวลาเราคลิกขวามันค่อนข้างแรงมากครับแล้วสามารถลาดได้ด้วยเนาะ ถ้าใครลาดแม่นๆนะครับแบบดูเลือดแม่นๆอย่างเงี้ยลาดได้เลยชิวๆแต่ตอนนี้เพื่อนมีระเบิดน้ำแข็งซับหลังไหมโอ้งี้ตายเลยครับ มีใครมีระเบิด support หน่อย เฮ้อ เที่ยวแต่ด่านนี้เราให้เพื่อนเรายิงระเบิดเอเป็นพิษนะ ในการฆ่ามังกร แล้วก็รอเคลียร์มอนครับเหมือนเดิม มาไอ้ปืนมันทะลุป่ะเราลองยิงให้ดูไม่ทะลุนะครับนี่ไม่ทะลุเนี่ยทะลุป่ะไม่ทะลุเนาะ โอ้แล้วมันเกะกะแต่ว่าตัวนี้ โอเค ตัดจบจากมันสักทีครับ มาเรามาเล่น เราจะไม่ได้ทดสอบด่านนี้แหละ นี่ครับลองดูว่ายิงแรงหรือเปล่านะครับ เรามาลอง test ให้ดู หลายคนอยากรู้นะครับว่าปืนนี้มันเวลาเรายิงบอสธรรมดาเนี่ยแรงไหมนะเดี๋ยวรอร่างแดงครับเราจะได้รู้ความจริงแล้วครับมา ได้กระจ่างแน่นอนครับ ร่างแดงออกมานี่คือรู้เลยนะครับ เนี่ยน่าจะร่างแดงแหละเพื่อนเราให้มังกรตีหางละไอ้หางมังกรตีอะ หางมังกรหรือหนวดปลาหมึกวะ 5,000 นะ ถือว่าแรงป่าวะเนี่ยก็เนี่ยประมาณนี้ครับ 5,000 กว่าๆระเบิด2ลูก ถ้าเป็น WR นี้เข้า 6,000 7,000 ป่ะ ประมาณนั้นครับ ก็ถือว่าเป็นปืนหนึ่งที่โอเคอยู่นะครับ อาจจะไม่ใช่ถึงขั้น WR ครับแต่ว่าค่อนข้างแรงทุกแมปนะครับปืนนี้ ครับยิงแป๊บเดียวแหละจริงรอหนึ่งอะลงไม้2 เซตก็ตายแล้วครับ ล่างฟ้ารอล่างแดงแป๊บ โอเค เพื่อนเราค่อนข้างเป็นงานนะครับคนนี้ ลงด้วยกันบ่อยลงด้วยกันบ่อย เป็นตี้หาของด่านนี้แหละครับ ปึ๊บ โอเคมาเปลี่ยนศูนย์อัดต่อเลยครับ โอ้โหกด Z ไปแล้วด้วย skill Z ตัวนี้ก็เป็น skill ของผมก็เป็นใส่ skill นี้มานะครับยิงรัวมา เพราะนึงนะ เล่นตรงนี้แล้วกันมา ตรงนี้แล้วกันครับมา โอ้โหโดนหามังกรตี ตายไหม เฮ้ย เอาให้ตายโอเคครับตาย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับปืน อโนเวเลนะครับในการเล่นโหมดนี้นะครับ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ